ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้อย่าตกใจกันนะ พอดีว่าสดับเพิ่งล้างหน้าขึ้นมาแล้ว นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย หน้าสดๆมาเลย แล้ววันนี้ถือโอกาสจะมารีวิวตัวมาร์กหน้าของสดานะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวมาร์กหน้าเลิศมากๆ สุดๆเลยตัวนี้ เดี๋ยวสดาจะเริ่มเลยนะคะ สดายังไม่ทำอะไรกับหน้าเลย อันนี้เป็นรอบดวงตา คือถ้าเรามีรอบดวงตา เราก็ทารอบดวงตา แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้อง สดาก็ทารอบดวงตา เล็บยาวแล้วมันจะค่อนข้างลำบาก ถ้าไม่มีก็ ไม่ต้องทาเลยค่ะ คือ ไม่ต้องทำอะไรเลย รอทามาร์กอย่างเดียว โอเค ทารอบดวงตาเสร็จแล้ว คือวันที่เรามาร์กนะคะ ไม่ต้องทาตัวไหนเลย นอกจากตัวมาร์กตัวเดียวคือตัวนี้นะคะ อันนี้ของโซดา โซดาใช้ นี่จะหมดแล้วอะ พรุ่งนี้โซดาจะไปเที่ยว โซดาก็เลยจะมามาร์กหน้า ก็เลยถือโอกาสมา มาร์กให้ดูเลย ถ้าวันไหนที่มาร์กคือต้องทาหนาๆนะคะ มาร์กไม่ใช่ครีม คือมาร์กต้องทาเยอะหน่อย คือทาแบบอย่างเงี้ยเลย ทาไปเลย ทาเยอะๆ ทาหนาๆ ไม่ต้องทาตัวไหนเลย มาร์กตัวนี้ดีมาก ทาอย่างเงี้ยหนาๆ ทิ้งไว้แล้วก็นอนไปเลย ตื่นเช้ามาหน้าเด้งขาวเลิศ สุดๆ อาทิตย์หนึ่งมาร์กแค่2ครั้งนะคะ3-4 วันมาร์กที ถ้ามาร์กติดกันสมมติวันนี้มาร์กพรุ่งนี้มาร์กก็จะไม่ค่อยขาวไม่รู้เป็นไร คือไม่ต้องไปมาร์กอย่างนั้นหรอก เปลือง คือเอา 3-4 วันมาร์กทีก็ได้ หรือไม่ก็ไม่ใช่ว่าจะต้อง 3-4 วันมาร์กที สมมุติว่า อาทิตย์หนึ่งเราจะไปเที่ยวแค่วันหนึ่งแล้วก็มาร์กแค่วันเดียวก็ได้ เพราะมันจะเปลือง เนี่ยทาเยอะๆหนาๆหน่อย แล้วมันจะขาวเด้งใสมากๆ มาร์กตัวนี้ดีมากๆ ดีโซดาใช้มาแบบ นานโคตรแล้วอะเป็นแบบ เป็น10 ปีแล้วมั้งเขาพัฒนาปรับปรุงสูตรมาเรื่อยๆ แต่ตอนนี้เลิศที่สุดแล้วโซดาลองมาเยอะนะ ตัวนี้ดีจริงๆอะโคตรอะ ทาเยอะๆ มันจะได้ขาวๆ ถ้าทาน้อยจะไม่ค่อย เด้งไม่ค่อยขาว เนี่ยทาอย่างเงี้ยไปเลย แล้วก็นอนไปเลย โอเค ให้ดูประมาณนี้ก่อน นี่พรุ่งนี้จะไปเที่ยวไงก็เลยมามาร์ก สนใจสั่งโซดาได้ค่ะ ตัวนี้ดีจริงๆ ใช้มานานปลอดภัยแน่นอน โอเค ประมาณนี้เราก็ทาแค่นี้แล้วก็นอนไปเลยตื่นมา หน้าก็จะขาวใสแต่งหน้าอะไรก็จะติด คือหน้าจะขาวนวลแบบ สุดๆเลยอะ เลิศมากๆ ขออีกนิดนึง ใช้ได้นานนะ ไม่ใช่แป๊บเดียวนะ ใช้โคตรนานอะ กระปุกหนึ่ง30 กรัมใช้นานมาก ถ้าเราใช้บ่อยก็หมดเร็ว แต่ถ้าเราใช้ไม่บ่อยก็ ไม่หมดสดาจะทามาร์กเฉพาะวันที่สดาจะไปกรุงเทพหรือว่าจะไปเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ โอเค วันนี้มาให้ดูประมาณนี้ก่อน ไปแล้วจะไปนอนแล้วพรุ่งนี้จะไปเที่ยว บ๊ายบายนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ